เอาละฮะตอนนี้คุณนุกอยู่ในสายกับเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสวัสดีครับคุณนุกครับ
สวัสดีค่ะพี่เจ
สวัสดีครับต้อนรับคุณนุกเข้าสู่ขย่มขวัญคืนสยองจ้า <laughs> กดตบมือก่อน <laughs> อ่ะคุณนุกนะฮะผมบอกเลยว่าคุณนุกเล่าสนุกมากๆอันนี้เป็นเรื่องที่เท่าไหร่ของคุณนุกแล้วเนี่ย
เรื่องน่าจะเรื่องที่สามค่ะ
เรื่องที่สามนะวันนี้มาในเรื่องที่ชื่อว่าหอใน ย่าน
หอในค่ะพี่
รังสิต <laughs> อ่าฮะซึ่งหลายๆคนเนี่ยถ้าได้ฟังแล้วน่าจะรู้ว่าเป็นที่ไหนนะและเมื่อก่อนผมไปที่นี่บ่อยเหมือนกันนะไปถ่ายรายการผมชอบตอนนั้นทำรายการชื่อน่าจะชื่อรายการอ้าปากค้างแหละเป็นรายการแบบแคนดิดแอบถ่ายแล้วแบบว่าแกล้งคนเล็กๆน้อยๆและสถานที่แห่งนี้มันกว้างไงมันใหญ่มากเวลาไปถ่ายก็ชอบไปแกล้งนักศึกษาแถวๆนั้นอะไรอย่างเงี้ยเออ
รังสิตนะคะ
<laughs> อ่ะว่ามาเลยดีกว่าครับคุณนุกเป็นยังไงครับเรื่องราว
ค่ะต้องบอกก่อนว่าเรื่องอาจจะใช้เวลาเล่ายาวนิดนึงนะคะเพราะว่า
อ่ะ
เรื่องนี้เนี่ยนุกอยู่กับเขาประมาณสามปีครึ่ง
อ่าแต่ลองขมวดขมวดให้มันย่อลงหน่อยละกันนะมา
นะคะ ได้ได้ได้
ว่ามาเลยครับ
ได้ค่ะก็อ่ะเริ่มแรกเนาะเราก็สอบติดมหาวิทยาลัยแห่งนี้นะคะเป็นมหาวิทยาลัยรัฐอ่ะถ้าพูดเท่านี้ก็น่าจะพอเดาออกกันแล้ว
จ้ะ อืม
แล้วก็เลือกที่จะอยู่หอในนะคะ
ครับ
ซึ่งเขาก็จะสุ่มหอให้ว่าเราจะย่าได้อยู่ตึกไหน
อืม
นะคะซึ่งนุกมีความเชื่อว่ามีเลขอยู่เลขหนึ่งขอขอขอไม่บอกเลขแล้วกันเดี๋ยวมันจะรู้หอเลย
ครับ
นะคะอ่ามีเลขอยู่เลขหนึ่งนุกเชื่อว่าเป็นเลขเลขของสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งที่มองไม่เห็น
อืม
แล้ว เลขนั้นอ่ะ มีข่าวนักศึกษาเสียชีวิตในห้องพักด้วย
เหรอ
ใช่
อ่าฮะ
นุกก็เลยภาวนาว่าขอให้ตัวเองอย่าได้หอเลขนั้น
อืม แล้วผลปรากฏว่า
อืมแต่ปรากฏว่า ได้ ฟุกมากพี่เจได้เฉยเลย
นี่แหละครับสิ่งที่เราไม่อยากได้เรามักจะได้
กฎแห่งแรงดึงดูด กฎแห่งแรงดึงดูดไม่พอค่ะนุกภาวนาว่าโอเคไม่เป็นไร
<laughs> ครับ
ฉันขอแค่ว่าห้องเนี่ยไม่มีเลขสี่เพราะว่าเลขสี่อ่ะเหมือนความอ่ะคนจีนเขาก็เชื่อความตายบ้างอะไรกันซีเนาะอ่ะอะไรอย่างเงี้ยเราก็กลัวแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือว่า
อืม อืม ครับ อืม
ขอให้อย่าตรงทางสามแพร่ง
อ่า
อ่าเพราะว่าเราเนี่ยเป็นบุคคลที่ค่อนข้างว่า popular ในหมู่ผีนิดนึงนะคะเราก็จะกลัวไว้ก่อน
ครับ อือหือ
ปรากฏว่าวันที่ไปดูเนี่ยถึงหอเนี่ยถึงห้องเนี่ยปรากฏว่าไอ้ห้องตรงทางสามแพร่งพอดีปุ๊บ ไม่พอค่ะพี่เจค่ะห้องได้เลขสองหนึ่งสี่
ครับ สองหนึ่งสี่ทำไมอ่ะสองหนึ่งสี่มันเป็นยังไง
เลขสี่อ่ะพี่เจเลขสี่อ่ะส่วนใหญ่นุกจะไม่ชอบห้องที่มันมีอะไรที่มีเลขสี่
อืม ครับ
เพราะว่ามันจะไม่ค่อยพ้นเรื่องวิญญาณเท่าไหร่
อือฮึ
แล้วทางสามแพร่งเนี่ยพี่เจก็รู้อยู่เนาะว่า
ครับ
อ่ะทางดึงดูดสิ่งที่เรามองไม่เห็นอยู่แล้วนะคะ
อะฮะ
ห้องนุกเนี่ยตรงทางสามแพร่งพอดีคือเป็นห้องห้องมุมเลยอ่ะห้องมุมสามแพร่งเลยค่ะ
ครับ อืม
อืมตรงนั้นจะเรียกว่าสามแพร่งก็ไม่ได้นะสี่แพร่งเลยด้วยซ้ำอ่าทีนี้ก็เข้าไปอยู่เนี่ยแรกๆเนี่ยยังไม่มีอะไรมากก็จะมีแค่เห็นหางตาเห็นเป็นผู้หญิงใส่ชุดสีขาว
อืม ครับ
แต่มานั่งอยู่ปลายเตียงรูเมทรูเมทห้องเนี้ยจะอยู่ได้ประมาณสองคนนะคะต่อห้อง
อือฮึ
ก็เราก็จะเห็นทุกคืนแต่ว่าเราจะไม่สนใจเพราะเราบางทีเราก็ไม่รู้ว่าอ่ะเป็นคนที่บ้านเราตามมาหรือเปล่าหรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็เฉยๆ
อืมๆ อือฮึๆ
แต่ว่านุกจะนอนโดยที่ไม่ปิดไฟไม่ได้คือจะนอนไม่หลับ
ครับ
ต้องเปิดไฟหน้าห้องน้ำทุกคืน
อืม
แต่ทีเนี้ยพอเริ่มอยู่มาสักพักหนึ่งก็มีวันหนึ่งปีหนึ่งเนี่ยแหละนุกก็ง่วงก็เลยกลับเข้ามาหลับตอนกลางวันนะคะกลางวันนะพี่เจเน้นเลยกลางวันวันนั้นไม่แน่ใจว่าเป็นวันอ่าพฤหัสหรือวันจันทร์เพราะว่าที่ใกล้ๆหอจะมีตลาดตลาดนัดนะคะ
อะฮะ ครับ
ก็นอนหลับไปนะคะสักพักหนึ่งตื่นขึ้นมาแต่ว่าขยับตัวไม่ได้
อืม อือฮึ
เนาะอาการนี้ก็น่าจะเจอกันบ่อยนะคะ
ครับ
เสร็จแล้วก็อ่าได้ยินเสียงเปิดปิดประตูเข้าห้องมา
อ้อ
แล้วก็เดินเข้ามาในห้องแล้วก็อ๋อโอเครูเมทกลับห้องก็ไม่ได้อะไร
อืม อือฮึ ครับ
เขาก็ทำโน่นทำนี่เสร็จพักหนึ่งเขาก็เดินมาตรงกลางระหว่างเตียงนุก
อือฮึ
ซึ่งตอนนั้นน่ะนุกลืมคิดไปว่าเตียงนุกกับเตียงรูเมทเนี่ยเราเอาดันมาชิดกันเพราะว่าเรากลัวผี
อืม
แล้วต้องบอกอธิบายลักษณะหัวเตียงก่อนคือเป็นชั้นวางของได้
อือฮึ
แล้วนุกเนี่ยนำพระนะคะมาวางไว้นะคะ
อืม
ข้างบนหัวเตียง
ครับ
เนาะเพราะว่านุกจะสวดมนต์ทุกคืน
อืม
เขาก็เดินเข้ามาแทรกกลางระหว่างเตียงเสร็จแล้วคุณเธอก็
เดี๋ยวนะแต่ตรงตรงกลางเนี่ยเตียงมันติดกันเลยเปล่า?
ใช่แต่ตอนนั้นเราลืมพี่เจเราคิดว่าเพื่อนเราเราลืมไปเลยลืมสนิทเออเขาก็มาจัดของให้
อืม อืม ๆ อืม
จัดหิ้งพระจัดจับพระจับนู่นจับนี่จัดให้เราใหม่ซึ่งหนูก็ฟังเรื่องเมื่อกี้นะคะของคุณพี่ของคุณพี่เมื่อกี้นะคะที่บอกว่าเอาพระไปด้วยนุ๊กไม่แปลกใจค่ะผีมันไม่กลัวพระค่ะหนูบอกเลย
อืม อืมอือ ๆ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 
มันชอบค่ะ
ครับ
เออมันก็จัดให้นุกเสร็จปุ๊บปุ๊บเรียบร้อยนุกก็เริ่มแปลกๆละมันเฮ้ยรูเมทอะไรวะ
อืม ๆ
สักพักหนึ่งนางจัดเสร็จนางก็นั่งยองๆข้างเตียง
ครับ
เสร็จแล้วก็เอามือมาจับขอบเตียงที่นุกนอนนะคะแล้วก็เอาหน้าชะโงกเข้ามาหาหน้านุก
อืม
วินาทีนั้นเรารู้เลยว่าไม่ใช่เพื่อนเราแน่นอนเพราะว่าใบหน้าที่นุกเห็นเนี่ยเป็นใบหน้าที่ตาโผล่ปากยืดยืดยาวๆหน้าเละๆยาวๆอ่ะพี่เจ
อือฮึ
เราก็เลย อ่ะรู้ละโดนละ เขาก็จะงกหน้ามาใกล้ๆเนาะ
ครับ
เราก็ไม่รู้จะทำยังไง
อืม
แต่ว่าตอนนั้นนุกแได้ยินเสียงโทรศัพท์ดังขึ้น
อือฮึ
นุกก็หลุดออกมาปุ๊บ กลายเป็นว่าอ่ะกลายเป็นห้องเปล่าๆกลายเป็นมีเราคนเดียว นุกก็หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาดู
อืม
จะกดรับสาย
ครับ
พอโทรศัพท์ขึ้นมาดูปุ๊บ ไม่มีคนโทรมาเลยพี่เจ
ไม่มีคนโทรมา อ้าว แล้วมัน แล้วมันได้ยินเสียงโทรศัพท์โทรมา อย่างเงี้ยเหรอ?
ใช่
อ้อ
ซึ่งอันนี้ก็เคยเล่าเล่าให้พี่ๆฟังเขาก็วิเคราะห์ฟังว่าอาจจะมีคนมาช่วยอันนี้นุกก็ไม่รู้ว่ายังไงนะ
อะฮะ
อ่ะ ก็ ก็เราก็กลัวละ
อืม
เราก็เลยอ่ะ รีบวิ่งไป รอเพื่อนอยู่แถวแถวตลาดไม่กล้าไม่กล้าอยู่ห้อง
ครับ
พอหลังจากวันนั้นมาเนี่ยนุกกลายเป็นคนที่ไม่กล้านอนคนเดียวตอนกลางวัน วันหนึ่งก็ไปเซอร์ไพรส์วันเกิดเพื่อน
อือฮึ
แล้วเราก็ ง่วงอ่ะแต่เรา เราไม่กล้าเราก็เลยแบบชวนเพื่อนกลับมาที่ห้องด้วยสองคน
อืม ครับ
ก็กะว่าเออเนี่ยมีเพื่อนมาเฝ้าเราก็น่าจะหลับได้สบายๆ
อือ ๆ ๆ
แต่ปรากฏว่าพอมาถึงห้องใช่ไหมคะพี่เจก็ผู้หญิงอะค่ะ
ครับ
ตามภาษาก็คุยกันไปเรื่อย
อือฮึ ๆ
คุยไปคุยมาเข้าเรื่องผี
ครับ
เพราะว่านุกเนี่ยประสบการณ์เจอผีเยอะนุกก็เล่าเรื่องของตัวเองไปเล่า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 ไปสักพักหนึ่ง
ครับ
นุกกับเพื่อนอีกคนนึงขอสมมุติว่าชื่อเอ
อือฮึ
นุกกับเอเนี่ย ได้ยินเสียงผู้หญิงร้องไห้ อย่างเงี้ย
อะฮะ
ได้ยินกันสองคนแล้วก็มองหน้ากันทุบ แต่ว่าอีกคนหนึ่งชื่ออ่ะสมมติว่าบีบีไม่ได้ยินอะไรเลย
อือ ๆ ๆ
นะคะ
ครับ
ตอนนั้นนุกก็อ่ะรู้แล้วว่ามันมันผิดปกติแล้วเราได้ยินไม่หยุดเลย
อะฮะ อา
นุกก็เลยตัดสินใจสวดพระมหาจักรพรรดิค่ะแล้วก็สวดป่าแผ่เมตตาให้
อืม ครับ
เสียงนั้นก็เงียบไปนุกกับเพื่อนก็มองหน้ากันว่า
เสียงร้องไห้ก็เงียบไปเลย อือฮึ
เงียบไปเลย
อือฮึ
นุกกับเพื่อนก็มองหน้ากันว่าโอเคชัดเจนละแต่คนที่ชื่อบีเนี่ยไม่ได้ยินเนี่ยแต่กลัวกลัวมากเลยนะกลัวเพราะว่านุกแผ่เมตตานั่นแหละมันเลยกลัว
อือ ๆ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 
<laughs> ก็อ่าแล้วก็เลยเราก็เลยตัดสินใจบอกบีว่าอ๋อไม่มีอะไรเสียงข้างบนประตูมันเขาคงเลื่อนเก้าอี้อะไรอย่างนี้แล้วก็โกหกไป
ครับ อือฮึ ครับ
อันนี้คืออีกหนึ่งเหตุการณ์ พอหลังจากนั้น รูเมทนุกเนี่ยเป็นคนที่ชอบฟังเรื่องผีมากฟังทุกรายการแต่ไม่เคยเจอผีเลย
อืม
แต่เขาจะรู้ว่านุกอ่ะเป็นคนเห็นผี ทีนี้พอเขามาอยู่กับนุกสักพักหนึ่ง เขาเริ่มเห็นตามนุกค่ะพี่เจ
ครับ
เขาอาบน้ำอยู่มีอยู่วันหนึ่งเขาอาบน้ำ
อืม
พอเขาเปิดประตูห้องน้ำมาเขาเห็นผู้หญิงคนหนึ่ง ยืนอยู่ตรงมุมมุมหน้าห้องน้ำ
อือฮึ
เขาก็ทักคิดว่านุก แต่เขาบอกว่าเอ๊ะทำไมนุกไม่คุยด้วย อ่า พอสักพักนึงเขาก็เลยเออไม่สนใจอ่ะนุกไม่ไม่ตอบก็ไม่เป็นไร
อืม
ก็เดินเข้ามาพอเกิดเดินเข้ามาปรากฏว่าเจอนุกอยู่อยู่ในห้อง
ครับ
ไม่ได้อยู่ตรงนั้น เขาก็เอ้า
อือฮึ
หนึ่งละ ต่อมามีอยู่คืนหนึ่งนุกไปนอนห้องเพื่อน เขาก็นอนคนเดียว
อื อ ๆๆๆ อะฮะ ๆ
แล้วเขาก็บอกว่าเขาสลืมสลือมาตอนกลางคืน
อา
เนาะแล้วเขาก็อ่า เห็นนุกเนี่ยคลานขึ้นมานอนบนเตียง แล้วก็นั่งไม่พูดไม่จาเขาก็ถามว่าอ้าวนุก
ครับ อืม
ไหนบอกไปนอนห้องเพื่อนทำไมกลับไวจัง
อืม
ก็ไม่ตอบ เขาก็เลยอ่ะไม่สนใจก็เออนอนนุกคงไม่อยากคุยอะไรอย่างเงี้ย
อือฮึ ๆ ครับ
พอตอนเช้านุกก็กลับห้องมาปกติเขาก็บอกว่าเขาก็ตื่นเขาก็บอกว่า เออทำไมเมื่อคืนกลับห้องไวจังเลยอะไรเงี้ยนุกก็เลยบอก
อืม
เพิ่งกลับมานะ
งงสิเออ
ไม่ได้กลับมา งงไปเลยก็อ่ะนี่ก็เป็นอีกเรื่อง
อะฮะ ๆ อืม
แล้วนุกเนี่ยจะเป็นคนสวดมนต์ทุกคืนก็มีวันหนึ่งก็มาสวดสวดตอนอ่ะเพื่อนเพื่อนที่มาจากโรงเรียนเดียวกันนะคะก็เข้ามาเล่นในห้องเราด้วย
ครับ อะฮะ เออ
แล้วก็นั่งทำการบ้านข้างใต้เตียงเราเราก็นั่งสวดมนต์บนเตียง
ครับ
เขาบอกว่าเขาได้ยินเสียงผู้หญิงเสียงหวานๆซึ่งเป็นเสียงเดียวกับที่ทุกคนในห้องได้ยิน
อือ ๆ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 
อ่าทุกคนในห้องที่เคยที่เคยทำมาไม่ว่าจะเป็นเสียงร้องไห้หรือเสียงอะไรที่ที่เล่าให้ฟังว่าเพื่อนได้ยินเสียงค่ะเป็นเสียงนี้หมดเลย เป็นเสียงผู้หญิงหวานๆสวดมนต์ตามนุก
ครับ
สวดมนต์ตอนแรกเขาคิดว่านุกสวดพอเขาเงยหน้าไปเขาเห็นนุกสวดในใจนุกไม่ได้ออกเสียง
อืม อืม
เขาก็เลยงงๆแต่เขาก็ไม่ได้สงสงสัยอะไร
อือฮึ ครับ
แล้วก็ อ่านุกเองเนี่ยสวดพระมหาจักรพรรดินะคะพี่เจดูทีวีอยู่นุกก็นับรูปประคำด้วยนุกสวดวันละร้อยแปดจบ
อือ ๆ ๆ ครับ
พอ พักนึงได้ยินเสียงคนสวดตาม
อือฮึ
เสียงหวานเลยแหละ เราก็คิดว่ารูมเมทเราสวด
อืม
ทีนี้เรามานึกขึ้นได้ว่าเอ๊ะเราสวดในใจรูมเมทมันจะสวดตามเราได้ยังไง
อือ ๆ ๆ
แล้วเราก็หันไปดู มันก็ไม่ได้สวดมันนั่งดูทีวีอยู่อ้าวว่าใครสวดตามเรา
อะฮะ อา เออ
พอเรา เรานี้เราก็หยุดสวด
ครับ
เสียงมันก็หายพี่เจ
อะฮะ
แล้ว พอมันก็มีอีกหลังจากนั้นที่เราสวดมนต์อยู่สวดบทอื่นนั่นแหละ
อือฮึ
รูมเมทเนี่ยใส่หูฟังแต่ได้ยินเสียงผู้หญิงเสียงหวานๆนะสวดตาม
ครับ
แล้วก็หันมาเห็นอ้าวนุกไม่ได้สวดนุกไม่ได้ออกเสียงนุกสวดในใจ
อืมๆ ครับ
อย่างเงี้ยเรื่องก็เป็นอย่างเงี้ยเราก็อยู่กันมาอย่างเงี้ยพี่เจคืออยู่แบบกลัวก็กลัวคือไหนไม่สวดมนต์เขามาทุบคางนุกเลยนะ
อะฮะ อือฮึ ๆ
ตอนอยู่ยังไม่หลับยังไม่ได้อะไรเลยนะมาทุบมาตีเราเลยนะให้เราอะตื่นขึ้นมาสวดมนต์
ครับ
จนกระทั่งเราก็คงทำบุญให้เขาในระดับหนึ่งอะค่ะพี่เจเขาก็เหมือนเป็นวิญญาณ
อือๆ
เขาก็เริ่มมาแบบ ไม่น่ากลัวไม่หลอกหลอนแหละ
อือฮึ
แต่ทีนี้ก็มีเหตุให้รูเมทเนี่ยต้องย้ายออกเพราะว่าลงทะเบียนชื่ออยู่หอไม่ทัน
อะฮะ ๆ
นุกก็ต้องอยู่คนเดียวในห้องนั้น
อืม ครับ
ระหว่างรอรูเมทใหม่
ระหว่างรอ รูมเมต อีกคนหนึ่ง
ใช
<chuckles> อะฮะ
่ อ่าเราก็อยู่คนเดียวแต่ว่าบอกตรงๆค่ะพี่เจตอนนั้นเราชินค่ะ
ใช้คำว่าชินนะ
เราชิน
อะฮะ
เพราะว่าเราอยู่เป็นเหมือนเขาเป็นบุคบุคคลหนึ่งในห้องเราไปแล้วอะค่ะเหมือนเป็นรูเมทไปแล้ว
ๆครับ อืม
ก็นุกก็คุยโทรศัพท์กับเพื่อนอยู่
ครับ
แต่วันนั้นนุกไม่ค่อยสบายเท่าไหร่แล้วปกติคุยกับเพื่อนคนนี้จะคุยกันนานมากอ่าสักพักหนึ่งเพื่อนบอกฮะ
อืม
อะไรนะ
อืม
แล้วสายโทรศัพท์ก็หลุดตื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 ดไปพอเราก็เลยเอ้าช่างมันหลุดแล้วโทรโทรติดต่อยังไงก็ติดต่อไม่ได้ก็เลยเอาตัดสินใจนอน
อือฮึ ครับ
วันต่อมาเขาก็เลยมาเล่าให้ฟังว่าระหว่างที่คุยกันอ่ะเขาได้ยินเสียงผู้หญิงพูดแทรกเข้ามาว่าพอแล้วนะจะให้นอนนุ้ไม่สบาย
อือ ๆ ๆ ๆ
แล้วสายก็ตัดไปเลยค่ะ
ครับ
แล้วช่วงนั้นเนี่ยนุกทำสมุดบัญชีหายสองเล่มนุกก็ตามหาสมุดบัญชีในห้องไม่เจอตามไงก็ไม่เจอ
อืม ครับ
ก็เลยบอกเขาว่าช่วยนุกหาหน่อย
อืม
อยู่ดีๆนุกก็มีอะไรโดนใจนุกไม่รู้ให้เดินไปที่อ่าโต๊ะเขียนหนังสือนะคะ
ครับ
ปรากฏว่ามองไปที่พื้นเนี่ยเออไม่ใช่สิบอกเรารู้สึกว่ามีอะไรอยู่ในกระเป๋า
อือฮึ
แล้วก็เปิดกระเป๋าดูก็เจอสมุดบัญชีเล่มนึง
ครับ
แล้วก็เออแปลกดีแฮะ
อือฮึ
ก็มานั่งนั่งบนเตียงแล้วคิดในใจแรกเล่มนะพี่เราก็เรียกเขาพี่เนาะพี่สาว
อือๆ ๆ ๆ ๆ
แรกเล่มนึงเหรอคะอะไรอย่างนี้
ครับ
เขาก็อยู่ดีเขาก็โดนใจให้เราเดินไปที่เดิมแล้วปรากฏว่าที่พื้นน่ะตรงนั้นน่ะที่เดิมที่เราเพิ่งเดินไปมันมีสมุดบัญชีอีกเล่มนึงวางที่พื้น
อือฮึ
ซึ่งตอนแรกที่เราเดินมามันไม่มีพี่เจ
ครับ
ค่ะเนี่ยค่ะก็จะเป็นเรื่องนุกก็
มันมาได้ยังไง เออ มันเป็น
ใช่มันมาได้ยังไง
มันก็จะเป็นเรื่องยิบ ๆ ย่อย ๆ ที่เราเจอเหตุการณ์ในแต่ละวัน แต่ละครั้ง แต่ละนู่น แต่ละนี่ ต่าง ๆ นานา อะไรแบบเนี้ยเหรอ
ใช่ค่ะ
แล้วเราเคยเห็น
ใช่ค่ะ
ตัวเต็ม ๆ ของเขาไหม?
เคยค่ะเคยก็จะมีที่เห็นรอบที่บอกว่ามานอนกลางวันแล้วก็เจอแล้วก็เห็นแบบเป็นแบบแวบๆบ้างอย่างเงี้ยค่ะ
เออ แล้วเคยมีการสื่อสารไหมว่า เขาเป็นใครมาจากไหน ตายในห้องนี้เหรอ
เขา
หรืออะไรอย่างเงี้ยครับ
เขาไม่ได้ตายในห้องนี้ค่ะพี่เจ
เออ
แต่ว่าเขาอ่าเป็นดวงจิตที่อยู่ตรงนี้อยู่แล้วต้องเข้าใจนิดนึงค่ะพี่สถานที่ราชการมหาวิทยาลัยเอ่ยต่างๆเนี่ยเป็นที่แรง
อืม อืม ๆ
คนถึงทำบ้านคนไม่ได้ต้องกลายเป็นสถานที่ราชการ
ครับ อืม
ฉะนั้นเขาอยู่มาแต่ตั้งแต่เดิม
อือฮึ
แล้ววิญญาณเขายังไปไหนไม่ได้
อยู่ชั้นอะไรพอจะบอกได้ไหม?
สองค่ะชั้นสอง
อยู่ชั้นสองอะฮะ
สองหนึ่งสี่
เออ คือ
ใช่
บางทีเนี่ย อย่าง อย่าง อย่างที่ผมสงสัยอะเนาะ อย่างดวงวิญญาณบางดวงวิญญาณน่ะ เขาเคยอยู่ ณ ที่ตรงนี้เนาะ ตั้งแต่ไม่รู้อาจจะเป็นบ้านกระต๊อบ หรือเป็นสวน เป็นนา หรือมาเสียชีวิตตายอยู่ที่พื้น เงี้ย พอสร้างตึกขึ้นมา สี่สิบ ชั้น เขาเดินขึ้นไปจับจองห้องกันเองเหรอ หรือยังไงอันนี้ผม
เขาจับจองกันเองพี่เจเขาจับจองกันเอง
เอ่อ จับจองด้วย
จับจองกันเอง
ด้วยตัวเลข ด้วย สิ่งที่มันเหมาะสม อย่างเช่น อาจจะเนี่ย ตรงเนี้ยตัวเลขได้ ก็เลยจับจองห้องที่เป็นตัวเลขที่เหมาะกับตัวเอง อะไรอย่างเงี้ยเหรอ?
แต่พอทีเนี้ยนุกก็ สงสัยนะพี่เจหลังๆเนี่ยพอเมดคนที่สองได้เมดมาเนี่ยเมดเราไม่ค่อยน่ารักเท่าไหร่
อืมอืม ครับ ครับ
นุกก็เลยหอบผ้าหอบผ่อนมานอนกับพี่ยามข้างล่าง
อืม
ตอนกลางคืนก็นอนโซฟาแล้วคุยกับพี่ยามปรากฏว่าพี่พี่ยามบอกว่าชั้นสองเนี่ย น้องมาเล่าให้พี่ฟังหลายห้องแล้วนะ
เออ
เจอกันเยอะเหมือนกันนะนุกนะไม่ใช่ห้องนุกห้องเดียวแต่นุกนี่หนักสุด
ครับ อือฮึๆ
เพราะว่าอาจจะเป็นด้วยเราสื่อสารได้ด้วยอะค่ะมันก็เลย
อา
หนักกว่าคนอื่นเขา
อา อาจจะ
แต่
อะฮะ
ใช่ค่ะ แต่ว่ามันไม่ได้มีแค่นั้น
ครับ
มันมีอยู่วันหนึ่ง
อืม
นุกก็ในหอเนี่ยจะมีลิฟต์สองตัวเนาะลิฟต์ตัวที่หนึ่งกับลิฟต์ตัวที่สอง
ครับ
วันหนึ่งนุกก็ นิสัยไม่ดีนะคะอันนี้อยากให้คนรักโลกช่วยกันนะคะชั้นสองเดินขึ้นบันไดก็ได้นะคะแต่นุกเนี่ยกลัวบันไดนะคะ
อืม
ก็เลยเลือกที่จะขึ้นลิฟต์แทน
ครับ
ก็จะเข้าจะเข้าลิฟต์แต่ว่าเห็นพี่ผู้หญิงคนนึงก็ผู้หญิงคนนึงก็ใส่ชุดนักศึกษาตัวเล็กๆนะคะแล้วก็ใส่ อ่ากระโปรงอัดพีซประมาณเข่านะคะเดินมาเดินมาผ่านนุกไปเปิดประตูเข้าเข้ามาสแกนนิ้วแล้วก็เดินเข้าลิฟต์ไป พอเดินเข้าลิฟต์ไปเสร็จปุ๊บ เขาก็ ไปยืนอยู่มุมลิฟต์
อะฮะ
เหมือนกับว่ารอให้เราอะเดินเข้า
เข้ามาในลิฟต์ด้วยเออ
เหมือนกับเราใช่ใช่เหมือนเขารอเราก็ เราก็ยังไม่เข้าเราก็แบบยืนอยู่พักนึงกะว่าเออแบบเออเดี๋ยวให้เขาขึ้นไปก่อนแล้วกันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเข้าอะไรอย่างเงี้ยเราก็คิดอย่างนี้เนาะ
อืม ครับ
ยืนอยู่พักนึง
อืม
มันก็ไม่เกิดอะไรขึ้น หนูก็เลยอ่ะ
กูไปก็ได้
งั้นก็ไปไปก็ได้วะ
อืม อืม
ไปก็ได้วะ
ครับ
ก็เดินเข้าไปพอเดินเข้าไปนกชะงักเลยพี่เจ
อือฮึ ๆ
ตอนนี้ลิฟต์มันไม่มีคน
อา
แล้วนุกก็เลยมาเล่าให้พี่ยามฟังเหมือนเดิมว่าพี่ยามนุกเจออย่างนี้
ครับ อะฮะ อะฮะ
ยามเลยว่าอืมพี่นั่งกลางคืนลิฟต์ตัวนี้ใช่ไหม ก็บอกใช่พี่
<coughs> อือฮึ
พี่ก็เจอ แล้วรู้ไหมเขาคือใครพี่เจ
ครับ
เขาคือพี่ที่เสียชีวิตที่เป็นข่าวที่นุกอ่านก่อนที่จะเข้ามหาลัย
อ๋อ เหรอ
ใช่เพราะพี่คนนี้ลักษณะเขาคือเป็นคนตัวเล็กแล้วเป็น
อา ๆ ๆ
เป็นดาวเอกเป็นดาวเอกคณะหนึ่ง
อืม
อ่า เขาสวยแล้วก็เขาน่าจะเสียชีวิตด้วยโรคประจำตัวค่ะในห้องแต่ว่าเป็นช่วงปิดเทอมแล้วไม่มีใครรู้
อือฮึ ๆ
ใช่ก็เขาใช้ชีวิตปกติอะค่ะ
ครับ
ยังไปเรียนยังอะไรอยู่เหมือนเดิมทุกวันปกติ แล้วสิ่งที่มันพีคก็คือว่า วันที่ขนศพพี่เขาลงมาเนี่ย เขาใช้ลิฟต์ตัวนั้นแหละในการขนศพลงมา
อือฮึ
ก็เลยเป็นสาเหตุที่ทำให้นุกเนี่ยไปจูนเขาติดตอนเขากำลังจะขึ้นลิฟต์พอดี
อือฮึ ๆ ๆ
ค่ะก็ประมาณนี้อย่างอันนี้น้อยๆนะก็จะมีเสียง
อาๆ เพราะจริงๆ
นู่นเสียงนั่นอีกช่างมันประปราย
เพราะจริง ๆแล้วเรื่องที่เจอต่าง ๆ นานาเนี่ย ก็จะเป็นเรื่องยิบ ๆ ย่อย ๆ ที่เจออยู่ตลอดเวลา อะไรอย่างเงี้ยเนาะ เพราะว่าด้วยคุณนุ๊กอาจจะเป็นคน
ใช่ค่ะก็คือใช้ชีวิตจากเขาเลย
เอ่อ มีเซนส์ด้วย อะไรอย่างเงี้ย ก็เลยแบบเหมือนแบบมันก็จูนชีวิตประจำวันที่มันเกิดขึ้นในชีวิตเขา ที่เขาเคยทำตอนที่เขายังมีลมหายใจอยู่ ว่างั้นเถอะ
ใช่ค่ะแต่ทีเนี้ยมันก็ก่อเกิดเป็นความผูกพันนะคะนุกยอมรับเลยว่าวันที่นุกต้องย้ายออกจากห้องหอเนี้ยเพราะว่าเราทนพฤติกรรมรูเมทคนที่สองไม่ไหว
อ้อ ครับ อืม อือฮึ ๆ
นุกร้องไห้นะ
ครับ
ร้องไห้เลยนะคือร้องไห้คิดถึงผีในห้องไม่รู้ใครจะว่านุกบ้าไหมนะ
ครับ อืมๆๆ ครับผมเนี่ยคนหนึ่งครับ
แต่คือเราผูกพันกันนะคะ
อือฮึ <chuckles> เข้าใจๆ
<laughs> คือมันมันผูกพันอ่ะพี่เจคือเราแบบอยู่กันทุกวันทุกวันอย่างเงี้ยค่ะแต่ทีเนี้ยมันก็นุกขอเล่าต่อเสริมอีกนิดนึงก็คือพอนุกจะไปอยู่หอนอกเนี่ยนุกรู้ตัวแล้วว่าเราเนี่ยอยู่ที่ไหนมีรูเมททุกที่
ๆ ๆพูดเล่น อือๆๆ ครับ อะฮะ อา
นุกก็เลยไปอยู่หอนอกสองคืนแรกเนี่ยเออก็ได้ยินเสียงบางอย่างที่ที่ระเบียงหอนิดนึงนิดนึงพี่เจเรื่องอันนี้ไม่ยาวมาก
ครับ อะฮะ
ก็ได้ยินเสียงบางอย่างระเบียงหอแก๊กแก๊กแก๊ก
อือ ๆ
เราก็รู้แล้วว่าอ่ะมันมีอะไรแน่นอนแต่เราก็พยายามไม่ยุ่งทำเป็นไม่สนใจไป
อืม ครับผม
จนจนกระทั่งมันก็เป็นอย่างเงี้ยอยู่สองวัน
อืม
วันที่สามเนี่ยนุกซื้อข้าวมากินแล้วนุกวางถ้วยข้าวไว้
ครับ
แล้วก็หลับไปแล้วตื่นขึ้นมาจะกินแต่ทีนี้ปกตินุกคนที่ชอบใช้ชีวิตอยู่กับความมืดนะก็ก็แปลกดีเหมือนกันชอบปิดไฟอยู่
อือๆๆ ครับ
แต่วันนั้นนึกไงไม่รู้เฮ้ยเปิดไฟหน่อยดีกว่าก็เดินไปเปิดไฟปุ๊บ
อะฮะ อืม
พอเปิดอ้าวมดขึ้นข้าว
อือฮึ
เราก็เลยยกจานข้าวเนี่ยเอาไปวางไว้ที่ระเบียงซึ่งปกติเราตั้งแต่มาห้องเนี่ยเราไม่เคยเปิดระเบียงเลย
ครับ อืม
พอเปิดไปปุ๊บเราก็เลยเห็นเลยว่าห้องเราตรงกับศาลพระภูมิพอดีค่ะพี่เจ
ครับ
หอนี้มีศาลพระภูมิสามที่
อือฮึ
ซีตูเอียหนึ่งที่งงมากแล้วห้องเราตรงกับศาลพระภูมิที่สองที่อยู่ข้างหลังหอ
อือๆๆ ครับ
ก็เลยไปไหว้พอไปไหว้หลังจากนั้นก็ไม่ได้ยินเสียงกอกแกกอีก
อ
ทีเนี้ยื
ม
นุกอะทนไม่ได้ก็เลยไปศาลพระพิฆเนศที่ห้วยขวาง
ครับ
แล้วก็ไปบอกพ่อพิฆเนศว่านุกขอใช้ชีวิตแบบไม่เห็นได้ไหม
อืม
ไม่ไม่ไม่อยากไม่อยากปรับตัวกับใครใหม่ๆแล้วอะ
อือฮึ ๆ
แล้วตอนนี้เราพออยู่หอนอกเราอยู่คนเดียวด้วยไงเราก็ยิ่งเออไม่อยากปรับตัวกับใครใหม่
ครับ อืม
ก็เลยขอปิดตาแต่ถามว่าร้อยเปอร์เซ็นต์ไหมก็ไม่น้อยนะคะพี่เจ
อืม ก็ยังมีความรู้สึกอะไรอยู่ใช่ไหม?
แล้วก็ ใช่แล้วก็
อะฮะ
หลังจากนั้นมาเนี่ยกลายเป็นว่านุกก็ได้เข้าสู่สมาคมสายมูเตลูสายเทพไปเลย
ครับ อือฮึ
แล้วก็เป็นเหตุให้นุกไปเจอกับพระแม่ปัจญังกีฬาซึ่งนุกได้ส่งเรื่องเข้าไปทางอ้าปากค้างแหละว่าแนะนำเที่ยวอะไรพระแม่ปัจญังกีฬาไป
อ๋อ ที่เป็นองค์
นะคะนุกส่งเข้าไป
องค์เสือหรือองค์อะไรใช่ไหม องค์ส
องค์หน้าท่านจะเป็นน่าจะเป็นสิงห์ค่ะองค์จะเป็นมนุษย์นะคะ
อาเป็นสิงห์ใช่ไหม อันเนี้ยเป็นบ้านคนไม่ใช่เหรอ ที่หนูส่งมา
เออเป็นบ้านค่ะแต่ทำทำเป็นเทวาลัยต้องแบ่งแบ่งเป็นเทวาลัยให้พระแม่ต้องบอกก่อนพี่เจคืออธิบายนิดนึง
อ่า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 ฮะอ่าฮะ
คือว่า อ่าเทพองค์เนี้ยคนรู้จักน้อย จะมีเทวาลัยไม่เยอะค่ะจะมี
เออชื่อชื่อ ชื่ออะไรนะครับ
พระแม่ พระแม่ปรัชยังกีล่าค่ะ
ขอขออีกทีชัดชัดช้าช้า
ปรัชยังกิรา ค่ะพี่เจ
ๆตรัส ตรัส
ปอปารอเรือไม่หันอากาศทอทหาร
อ๋อปรัดอ่าฮะ
ปรัด ใช่แล้วก็ยังยอยักษ์ไม่หันอากาศงองู
ปรัดยัง
นะคะแล้วก็กีฬากอไก่สระอิรอเรือไม่เอกสระอา
อ๋อปรัดยังกีล่า
ใช่
อ๋ออ๋ออ๋อ
ซึ่งเขาจะบูชากันทางอินเดียใต้แล้วก็
ครับ
จะเป็นประเทศเพื่อนบ้านของเราอ่าประเทศในอาเซียนอย่างเช่นมาเลเซียอินโดนีเซีย
อ่าฮะ
แต่ต้องบอกเลยว่าถ้าเป็นในอาเซียนที่ไม่ใช่อินเดียเนี่ย
ครับ
เขาจะเป็นพราหมณ์ที่พระแม่เลือกเขาจะแบ่งบ้านทำเป็นเทวสถาน
อืม อืมอืมอืม
อ่าค่ะที่ประเทศไทยเราก็เลยเหมือนกัน
แล้วท่าน ท่านช่วยในเรื่องอะไรปรัดยังกีล่าเนี่ย
ช่วยทุกเรื่องเลยพี่เจเรื่องเงินก็ได้มา
เอาแบบเด่นๆอย่างแบบอย่างพระพิฆเนศเป็นเทพเจ้าแห่งความสำเร็จอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆเราก็ขอทุกเรื่องแหละนะแต่อย่างแบบ
เรื่องเกี่ยวกับหน้าที่การงานได้หมด อ่าป้องกันสิ่งชั่วร้ายใช้คำนี้ป้องกันสิ่งชั่วร้ายได้นะคะ
อ่า อืมฮึอืมฮึอืมฮึ
น้องพี่เจเนี่ย
ครับ
ให้น้องทีโอไปมูได้นะคะเวลาน้องออกทัวร์ออกทริปนะคะ
ครับ
จะได้มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองพี่เจ
<laughs> จะได้มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองจริงๆน้องน้องทีโอเขาจะมีองค์พ่อพระพิฆเนศดูแลอยู่ เท่าเท่าเท่าที่รู้มานะฮะแล้วก็มีครูบาอาจารย์อะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ เอ่อพระแม่องค์นี้นะคะต้องบอกนิดนึงประวัติท่านแต่เดิมเนี่ยเป็นที่โบราณเนาะแต่ว่ามีความเชื่อว่าเกิดมาจากพ่อศิวะนะคะ
อืม อืม อืมอืม อืม
ในเหตุการณ์ที่ตอนที่พระนารายณ์เนี่ยต้องแปลงร่างเป็นนรสิงห์
ครับ
เพื่อไปกัดมารแล้วท่านเกิดความโกรธเพราะว่าได้เลือดของของอสูรมา
อืมฮึอืมฮึ
ก็ไม่มีใครระงับความโกรธได้ตอนนั้นอ่าพระศิวะก็มาระงับความโกรธไม่ได้ก็เลยก่อกำเนิดเป็นพระแม่ปัญญังกีล่า
ครับ
จากพระศิวะออกมาแล้วก็ไปกอดองค์นรสิงห์ทำให้องค์นรสิงห์เนี่ยใจเย็นลงนะคะเพราะฉะนั้นรูปร่างของพระแม่ปัญญังกีล่าเนี่ยก็เลยมีหน้าตาคล้ายอ่าเป็นนรสิงห์แต่เป็นนรสิงห์ผู้หญิงนะคะ
อืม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 
และตัวนุกเองเนี่ยเคยเจอประสบการณ์ก็คือตอนแรกไม่รู้จักเหมือนกัน
ครับ อืม
ท่านก็มาท่านก็พยายามมาสื่อว่า ชื่อบ้างอะไรบ้างอยู่ดีที่เราเห็นสิงห์บ้างอะไรบ้าง
อืม
จนเราต้องแบบ ไป หาข้อมูลนะคะว่า
อืม
องค์นี้คือใคร
อืม
องค์นี้คือใครจนเราก็เลยมารู้จักกับที่เทวาลัยนี้แต่ก่อนหน้านี้เนี่ย
อ๋อ
ก็ไปไหว้ที่วัดแขก
ครับแต่
ก็มีอยู่ดี
แต่เป็นคนละปางกับพระแม่อุมาใช่ไหม
ไม่ใช่พระแม่อุมาค่ะคนละองค์เลย
อ่าคนละองค์เลยนะอ่าฮะ
ใช่แล้วนุกเนี่ยตรงข้ามวัดแขกจะมีร้านสมิธร้านหนึ่งจะเป็นร้านขายเทวรูปเขาก็อยู่ดีเขาก็พูดถึงแม่องค์นี้บอกว่าองค์เนี้ยแรงมากคนอินเดียนี้แบบ
อืม
กลัวมากพราหมณ์บางคนไม่กล้าทำพิธีนะพี่เจเพราะว่าท่านแรงจริงๆ
ครับ อือฮึๆ
ถ้าทำไม่ถูกต้องอาจจะแบบถึงกับอาชีวิตได้
อ
แล้วนุกก็เจอขายเทวรูปเนี่ยเป็นรูปท่านเนี่ยขายในร้านเนี่ยเป็นเรซิน
ืม ครับ
ซึ่งถ้าคนสายมูเนี่ยเราจะรู้กันดีว่าเนื้อเรซินเนี่ยจะเป็นเนื้อที่ประจุพลังได้น้อยที่สุด
อือฮึๆ
รองลงมาที่สุดประจุที่ดีที่สุดก็จะเป็นสำริดนะคะแล้วก็จะเป็นเนื้อหินที่ประจุได้แรงสุด
อือฮึ อือฮึๆ
อ่ะ พูดกันตรงๆก็คือว่าองค์เนี้ยยังไม่ได้เปิดยังไม่ได้ทำพิธีอะไรเลยแล้วเป็นแค่เนื้อเป็นแค่เรซิน
ครับ อืม
พลังก็ถือว่าน้อยแต่พี่เจเชื่อไหมวันนั้นนุกไม่มีเงิน
อืม อืม
นุกเดินไปเนี่ยนุกบอกแม่นุกขอสองพัน แล้วนุกจับจับเท้าท่านอะ จับเท้าบอกว่าแม่นุกขอสองพัน พี่เจเท้าแม่โยก เท้าแม่ขยับแกว่งเล่นแกว่งเล่นบนมือนุกอะ
อืม แล้วได้ตังค์สองพัน
นุกก็แบบ
ไหม?
มันพีคกว่านั้น
อืม
อ่ะแต่แบบทีนี้นิดนึงนุกก็เอามือออกมาเฮ้ยคิดไปเองปะวะ
อืม อืม
ก็จับใหม่ ทีนี้โยกแรงกว่าเดิมอีกพี่เจ
อืม
ก็เลยโอเคอะแม่มีจริงคืนนั้นนุกก็ ไลฟ์สดไลฟ์สดแล้วก็ขายของเฉยๆเนี่ยแหละ
อืม
ไปซื้อของที่พหุรัตน์มาไลฟ์ไลฟ์ขายคืนนั้นแล้วก็ได้เงินมาหนึ่งหมื่นบาท
อืม
ภายในคืนเดียวขอสองพันได้หมื่นหนึ่งพี่เจ
อือฮึ ๆ ๆ ๆ
อืมวันต่อมาก็เลยไปไหว้แม่แล้วก็เนี่ยพอยิ่งมาทำ
คราวนี้ขอแสนหนึ่ง <laughs>
ได้นะได้มาแล้วนะ
เออ ๆ ๆ ปรัชญัง
เคยได้นะพี่เจ
กิล่าเหรอ ปรัชญังกิล่า
ใช
เอ่อ ๆ เดี๋ยว เดี๋ยว
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวให้ทีมงานหาข้อมูลครับ เพราะว่าตอนนี้ทีมงานเขาก็หาไปแล้วแหละ แล้วเขาโทรมาบอกผมวันนี้เองว่า อ่า ข้อมูลของที่นี่เป็นแบบนี้ แบบนี้ แบบนี้ ผมถึงรู้ไงว่าที่ของเขาเป็นบ้าน เออ
อ่าต้องต้องเดี๋ยวจะเข้าใจผิดว่าเป็นสำนักสงฆ์นะไม่ใช่นะคะเป็นเทวาลัยเป็นเป็นวัดเนี่ยแหละแต่ว่าเป็นธรรมดาอยู่แล้วว่าเทพองค์เนี้ยแรงคนบูชาน้อย
เออ ๆๆ อา อืม ๆ ครับ
ทำให้พราหมณ์ส่วนใหญ่ที่ถูกเลือกเนี่ยจะต้องแบ่งบ้านตัวเองอ่ะให้เป็นพื้นที่วัด
อื
ก็อาจจะแปลกกว่าเทวีองค์อื่นหน่อยที่จะมีวัดเป็นเป็นวัดเลยแต่ของเราต้องแบ่งบ้านทำนะคะ
ม ครับ อือฮึๆ
อืม
อะ โอเค อา วันนี้ขอบคุณน้องนุ๊กมาก ๆ นะครับที่มาแชร์เรื่องราวให้เราฟังกันนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวครั้งหน้าเจอเรื่องอะไรมาก็มาเล่าสู่กันฟังกันต่อนะ น้องนุ๊กนะ
ได้เดี๋ยววันหลังนุกมาป่วนใหม่นะคะ
โอเค ได้เลยยินดีครับผมอา
ค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ